จากกัน
โอเคโอเค ใครนักศึกษาวิชาทหาร
ก็ดังนั้นนะครับถ้าเกิดใครชอบแหวน คอลเลกชันล่าสุดนะครับ ขอบคุณ คุณมากนะครับสำหรับ support แรง support ที่ทุกคนให้มานะครับก็ยิ่งซื้อนะครับผมก็ยิ่งได้ก็ยังไงก็ซื้อเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าเราได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
ไม่รู้
โอ้ย
ก็ไม่รู้พูดยัง
ขยี้
ไงก็ได้ให้เขาให้กูแบบเยอะๆอ่ะ
อ๋อนี่คือการอ้อนทางอ้อม
นะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องหยุดงานสองเดือนแล้วกูนะ กูไม่มี
หายหายไวๆเพื่อน
หายแล้วยังออกมาสายอีกอ่ะ ขอบคุณมากครับก็ดีใจนะครับที่ทุกคนชอบกันนะครับเมื่อกี้พูดเล่นนะครับไม่มีอะไรครับก็คือเป็นการตกลง
มีคนบอกรถทัวร์พร้อมแล้ว
เป็นการตกลงกันของแกรมมี่กับผลิตเองนะครับ
หมายถึงทัวร์ลงแกมมี่เหรอ รถทัวร์พร้อมแล้ว
ขอรถไฟ
ทุกคน
รถบรรทุก
รถทัวร์พร้อมแล้ว
ทุกคน ทุกคนต้องดูนะครับว่าผมไม่ได้มาแฉนะครับ แต่คำว่า ใน ไอ จี นะครับคำว่า I am a creator แบบ creative creator ก็ไม่ใช่ป่ะ creator อะไรวะ creative and director
อืม
ของ Eliana อะไรเงี้ยแสดงว่าไง เป็น ไอ จี ที่ยังไง ที่กูยังไง
เป็นไอเดียเรา
ไม่ใช่ ไอ ไอ จี
อ๋อ
ไอ จี ที่กูยังไง ไอ จี ที่กูสมัครเอง
เปลี่ยนเรื่องไหม
สตาร์ททัวร์จะสตาร์ททัวร์ไป
ไม่ได้เกี่ยวกับแกรมมี่ ดังนั้น
อโศกแล้วนะเขาบอก
ดังนั้นถ้า ให้กูเขียนว่ากูเป็น creative director
เปลี่ยนเรื่องก่อนดีกว่า
ดังนั้น
พูดเรื่องเพลงใหม่ดีกว่า
เพลงใหม่ก็คือตอนนี้ก็ คือขายมาไม่ได้เงินเลย
ใจเย็นๆเขากำลังแบ่งสัดส่วน
มอง ขา
ใช่เหรอ
อยู่
ขาขาเป็นไงบ้างขา
เอา
ขาหายยังขาหายยัง
ขายยังไม่หายเลยครับไม่มีเงินซื้อเปลือกอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย
ให้ทัวร์ไหมคะ
ไม่ต้องทัวร์ทุกคนอย่าทัวร์ขอโทษอย่าทัวร์ห้ามทัวร์เด็ดขาดนะ แค่มาแบบ แนะนำว่า คน
เปิดพูดถึงนะพี่เจนนี่
ทุกคนห้ามทัวร์นะครับขอร้องนะครับผลิตพูดเล่นนะครับ
ควาย
แต่ว่า
ของ YouTube YouTube ช่องท่อนะ
แต่ว่ามันสวยนะที่เนี่ย
สวยสวย
สวยนะ
สวย
ผมก็ขอบคุณที่ทุกคนชอบนะครับ วันนี้ก็มาในแบบวันเกิดเพื่อน
อืม อะไรนะ
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนกูพฤษภา
อ๋อ
เอาลงหน้าลงหน้า ก็
หัวใจอุ้ยจะสามแสนแล้ว
ครับผมก็
เพลงใหม่เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วครับ
จริงเหรอไปเพิ่งรู้มา
คือทำเองเสร็จเองอะไรเองวางแผนเองอะไรเองแต่งเองอะไรเองแล้วก็
ขายเองไหม
เพลงกูก็ออกดีกว่าไหมครับ
เป็นเทปปะ
อะ
เทป
เพลงอัลบั้มใหม่เป็นเทป
มีครับมีครับ
อ๋อมีเทป แล้วซีดี
บ้านมึงมีเครื่องเครื่องเล่นเทปป่ะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ป่ะแล้วจะไปเล่นอะไรอ่ะก็ต้อง ใครวะ
นุ่นนุ่น
อุ้ย ตกใจ
ไรสิ
อ๋อรู้แล้ว
เปิดค่ายเองเลยค่ะ รอฟังนะคะ
คุณยังอยู่นี่นะครับคุณ
ไม่ต้อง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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วทุกคนรู้ ไม่ต้อง
ทำไมทำไม
ไม่ต้อง
ทำไม
ไม่ต้อง
ทำไม โอเค
คุณเอ็มคุณเอ็มคุณเอ็มมาบอกอาการแถลงข่าว แถลงข่าวอาการกูหน่อยให้
ไอเนี่ยมาโชว์ผม โชว์สีผมหน่อยดิโชว์สีผมที่หัวหน่อย
ไม่ก็บอกว่าแฮชไง ไม่ให้กูพูดอะไรอ่ะว่าแบบขาเจ็บมากไงมันต้องให้เพื่อนพูดบ้าง
อ๋อ อาจจะได้พูดสิเพื่อนน่ะ
อันนี้อันนี้คือ
ยังเจ็บอยู่เปล่าอ่ะ
พี่พี่ฮอน แค่กินแล้วมา
เพื่อนช่วยพูดอาการให้กูหน่อยได้ไหมครับ
ตอนนี้นะครับจากการที่ดูเนี่ย
อย่าถามว่าเจ็บไหม ถ้าถามปุ๊บจะบอกว่าเจ็บมาก
จึงกระบอก
กระบองเพชรกระบองเพชร กระบองเพชร เดี๋ยวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะจะทำอะไรจะไปตั้งเป็นพ็อปไหม
ไม่เป็นไรครับ
โอ๊ยบอกก็จบ
คุณช่วยอัปเดต
ไม่เราจะไม่ลบแต่หัวใช่ปะ
เดี๋ยวก็ อ่ะนั่งก่อนไหม
ก็ หลักเพชรหลักเพชร
เอามึงนั่งตรงนี้แล้วมึงอัปเดตแล้วกัน เข้ามาก่อน
ตอนนี้ ตอนนี้คือ เป๊กบอกว่า เป๊กบอกว่า เอ่อเมื่อสักครู่เพิ่งบอกเพื่อนว่า ยังเจ็บมากอยู่เลยตอนแรกเราก็ดูว่า อ้าว แต่อันนี้เอาไหมออกแล้วแต่ก็ยังเจ็บก็เลยต้องใส่เอาไว้อยู่
Support
เขาเรียกว่าตัดไหมเนาะ
ใช่
ตัดไหมออกแต่ก็ยัง อันนี้คือทำประกอบเหมือน เอ็ม วี แล้วก็บรรยายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ตัดใหม่ไม่เท่าไหร่แล้วถ้าตัดใจยากกว่า
ตึงโป้ง
ตัดใจไม่ได้สักทีเลยก็เลยอยากจะเอาเนี่ย เฮ้ยชิ
เดี๋ยว
เป็นปืนกล นี่แล้วกันนะ
ใบไม้ร่วง
แม่รักษาความสะอาดมากเพชร
เขาบอกว่าพี่ พลิกการละคร
ที่กันแล้วครับ
พลิกการละคร
เพชรตะบองเพชรลุงเม็ดเดียวก็ลุงเอ่อเส้นเดียวก็ ต้องเก็บ
ต้อง ใบไม้
เดี๋ยวมันอันนี้เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันอันเนี้ย บาด ลูกค้า
วงวานกระบองเพชร เอ่อแอปพ่อเรากำลังเหมือนแบบ ไอ้นี่เนาะอัปเดตเรื่องแอปพ่อไหมที่แบตเบอรี่ที่เรา
นี่คือเอา
อ๋อผมหกลง
มีปัญหา เพราะว่าเขามีคนบอกว่าให้เปิดแบบ
มาเอาออกดีกว่า เดี๋ยวมีอะไรหกตกแตกแน่นอน
ได้
เรากำลังทำการ
โซดาเนี่ยแหละวะ
โซดาใช่
แก้ไข
อ่ะเอาออกให้หมดเลยจากแถวเนี้ย ใกล้ๆเป๊กอะ
ใช่อันตรายอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมึงเอาไอ้เนี่ยมันอ่ะ แป้งกรอบ
ตอนนี้มันเหลือ
เอา
เดี๋ยว
อะไร
อีกแล้ว
รีวิวหน่อย
ตอนนี้มัน
ไม่ ไม่อิ่มอีกเหรอ
ตอนนี้มันเหลือแต่
ไม่มันกูทานเยอะมากนะ
วันนี้ผลิตทานเยอะมากเลยค่ะทุกคน พาทุกคนทานด้วยตัวตัวจะแตกอยู่แล้ว
เห็นบอกยังไม่ทานอะไรสามวัน
เป๊ก
เฮ้ย
ตอนนี้มันเหลือแต่แค่นี้แล้วอ่ะหมดละ
ได้ขอบ
แล้วเราเป็นเศษไปนะ
เสร็จก็ไม่เป็นไรด้วย
หมดละ
มาเอามาที่เนี่ย
อ๋อเออเออเออใช่ใช่โทษที
ใช่ คือคุณแบบเขาขายดีมาก
พี่แกงกรอบเจอจะกินเป็นกระปุกเลยครับ
จนกระทั่ง เราต้องทานเสร็จ อืม
มาเป็นกระปุกเลย ฟันแตกปะ
อย่าเวอร์อย่าเวอร์ มีพี่บางคนบอกมาซื้อเคปเคปกรอบคุณแบบที่อะไรนะลูกบวชเลยไอ้ลูกรับปริญญาแล้วยังไง เขาเชื่อไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ก็ตอนเราเดินในกระเพาะยังกรอบอยู่เลย
ครับเพราะมันเดี๋ยวมันโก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 
แล้วถ้าวันไหนไม่กรอบขึ้นมานี่บอกด้วยนะครับ อายเขา
อันนี้คืออันที่ ท้าทาย challenge จุดนะครับ
เออแน่นนะที่ตักที่ตัก
กรอบปะอันนั้นอะ
นั่น
วันนี้เราจะมารีวิว
เฮ้ยอันนั้นมันเหมือน
เครปแป้งแบบแป้งอะไรวะ
อ๋อมันกรอบ
มึงชิมก่อนเหรอ
ไม่เอา
ตอนนั้นเป็นเศษ แต่ว่าเหลือแค่นี้นะครับต้องขอโทษทุกคนนะครับที่
เอ่อเต็มพื้นเลยครับเพื่อน กินเลยครับ คือวันนี้กินกินเคฟทั้งหมดไปกี่แผ่น
เฮ้ย มึงตอบ
ตอนแรกก็ทำนี่ถังขยะหรือเปล่า
ไหนวะ
มึงติดต่อ เดนทิสให้กูหน่อยได้ปะ รู้แต่ว่า bring it back
ซ่อมฟันหน่อยฟันแตก
กรอบจริงเอ๊ะแต่กรอบ กรอบเท่ากับเอาใหม่ถ้าเกิดความกรอบ
กรอบเท่ากับ
อะไร
ฟันแตก
มา กรอบกับแข็ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรแข็ง
กรอบกับแข็งใกล้กันมากเลย
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
เพื่อนมาแก้ตัวหน่อย
ไม่แก้ตัว
มึงเข้ามา
ไม่เอา
เอาเดี๋ยวผมจะอีกทีนะครับ กรอบกับแข็งมันใกล้กันมาก
ถ้าแข็งก็ต้องกรอบด้วยค่ะ อร่อยอร่อย
นี่แบบ
เต็มพื้นเลย
มดขึ้นนะ
เต็มพื้นไม่เท่าไหร่แม่งหกไปเลยใส่ในเฟือกแม่งเน่าเลย
ผลิต
ใช่ไหม
ผลิตเท่ากับสกปรก
มันอยู่ในเปลือก
<laughs> ไม่ต้องมีแต่เศษอาหาร
อืม เรารู้สึกว่า
เท่ากับใครกลัวใครกว่า
ตอนนี้ก็คงต้องเป็นพี่แบทแล้วล่ะครับเอ้ยต้องผมด้วยครับ
เดี๋ยว
น้องๆกลับหมดแล้วล่ะครับ
อันนี้ จะไปหาพี่รักหน่อย ความฟันหน่อย
ยังอยู่ปะวะหมอน่ารักอะนะพี่หมอน่ารัก
ยังอยู่ครับ
เขายังยังเปิดร้านอยู่ใช่ปะ
เปิดเขายังเปิด
ร้านไหนแถวไหน
ซุปตาค่ะหมอ เขาเยอะ
We are Dentist วะ
We are dentist นะครับถาม
เอาละไปโฆษณาโฆษณาให้เขาอีกแล้ว
ถาม คุณหมอน่ารักด้วยนะครับว่าถ้าเกิดใครอยากได้ ฟันที่ไม่จริง นะครับแต่ว่าดูเหมือนจริง
ฟันม้า
ฟันมาก็ได้
เท่ากันหมดทุกซี่
ฟันกระต่ายก็ได้ฟัน อยากได้ฟันอะไรก็บอกเขาไปครับ ไอ้แบนออกมาละ
อยากได้กับฟันน้ำนม
แข็งมากทุกคน
อะไรอ่ะ
ขอครับคุณ
อ๋อ
ทุกคนแข็งมากดูดิ
ไม่ละอันถามอันนี้ใครกินต่อได้อยู่ปะ
ทุกคนแข็งมาก ขอให้ทุกคนไปปรึกษาเป็นหางเหงือกและเจ็บก่อน โอ้
ใครใส่อะไรในน้ำสีฟ้าของเฮีย
โซดา
โซดาค่ะอิตาเลียนโซดา
บอกแล้วนะครับอร่อยมากครับ เพื่อนดีเพื่อนน่ารักมากนะให้เรามาเป็น ถัง
วันนี้วันอะไรเหรอ
ทุกคนอย่าซีเรียสนะครับไม่คือ
วันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้ทำงาน
วันอาทิตย์ใช่ใช่พรุ่งนี้ทุกคนทำงานเนี่ย
เป็นวัน
พรุ่งนี้ทุกคนก็เตรียมตัวไปทำงานกันแล้ว
ครับอะไรที่ผมพูดไปไร้สาระ เลยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เอาไปแบบว่าจะบอกว่า เครปกับ แฟนปลอมอะไรแข่งกันดูนะฮะ
เดี๋ยว เอาไงอ่ะพอพอ
แล้วกับฟันปลอมไม่แล้วกล่องนี้ใครกินต่อได้มาแบ่งดูเลยดิ
ไม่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 ให้ใครกินแล้วก็คือเก็บให้เขาเลยกินคนเดียวหมดกล่อง
เอากลับบ้านไปเลย
กลับบ้านไปเลย ลองร้องเพลงโชว์ดีกว่า
อันนี้คือกินจริงไม่ได้ใช้
เออ
stand-in นะ
ฮะ
กินจริง
ก็มันอร่อยอะ
ๆอ๋อโอเค
คือว่าเราเปิดแบบรับสมัครไอ้เนี่ยพี่เลี้ยงเด็ก
มีแล้วไงอยู่ข้างนอกเลย
อ๋อไว้ตาม
ร้องเพลงโชว์เดี๋ยวป่ะ ใครอยากฟังร้องเพลงกดหนึ่งมาครับ
ไม่ไม่กดห้ามกดตัวเลข
เออห้ามห้ามห้ามอย่ากดอย่ากด
กดหัวใจมารัว
อ๋อทำไม จะลองให้แบบสดๆนะครับ เช่น โหโหขนาดนี้เลยเหรอ
กรอบแกรบ
ๆโอ้โห
กรอบแกรบกรอบแกรบแบบ
อืม คุณนึกว่าเป็นอ๋อสีกระเบื้อง
เซียวหนึ่ง
เออสีมันเหมือนกระเบื้องจริงว่ะ
ไม่
เออ ก็เนียนอยู่นะ
ไม่ไม่เอาครับ มีใครจอดขวางประตูละบ้านบ้านปะ
ไม่มีค่ะ
งั้นแสดงว่าบ้านอื่น
ไอหมอ
หมอปะ
มึงรู้ไหมว่ามันคือทางเข้าทางออกครับ
จริงเหรอหมอจอดขวางเหรอ
เพิ่งเคยมาเพิ่งเคยมา
อย่าเหวี่ยงเพื่อนเด้
ไม่เออ
แขกใหม่แขกใหม่
อย่าเหวี่ยงเพื่อน
ไม่ ไม่ใครใครใครก็ไม่ควรจะจอดขวางหน้าบ้านนะครับ
อ๋อแก
ไม่ต้องแอบ
ก็ไอหมอ
ไม่ใช่หรอกมั้งไม่ใช่หรอก
สีขาวอ่ะ
ไหนดูสิ
เอาของกูเองแป๊บนึง
เดี๋ยวมึงไม่มีรถมาค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่รถบ้านมึงอะ
อ๋อเออเออหรือว่าอาเปล่า
รถบ้านมึงอะ
ของมึงจริงๆครับ
ของมึงจริงๆของมึงแหละ
ของเป็นจริงๆ
ขอไปเคลียร์แป๊บ
ของเป็น ไปแล้วตา
ไหน
ตา
ถ้าพูดยังไง
น้าไปเรื่อยแล้วนะ ขำมากแล้ว
ไปละไปละ
แล้วว่าคนอื่นเรียบร้อยแล้วนะ ของตัวเอง
ไม่แล้วคนนี้
รถรถตัวเองนั่งตามคุยกับนักข่าว
แล้วตัวเอง
นี่ชิม นี่เราบอกว่า
อร่อย ไม่เอาไม่เอา
เปิดตัว
กูชอบจริงเลย
ก็
เปิดตัวพยาบาลส่วนตัว
ให้วันคนเราคนมา
เปิดตัว เปิดตัวพยาบาล
ไม่ต้องเห็นนะก็ได้
ไม่เอา
อย่าไปว่าอย่า
สวัสดีค่ะ
โอเค แค่แค่เห็น มือ นี่คือเอ่อ
เก้าอี้แบบเปิด
เป๊กพอแล้ว
แนนนี่แนนนี่
เพลงคอคอ
แนนนี่นะครับ
ไม่เดี๋ยวมันจะโดนอะไรวะเนี่ยไม่รู้
ไม่ร้อง
ไม่
เออให้มันแนนนี่ชิมว่ากรอบมาครับ
เปิดเพลงคอคอ เปิดเพลงสนุกสนุก
หรือว่า
ได้เหรอ
ได้มั้งไม่รู้
แต่เมื่อกี้นะแนนนี่บอกว่า
เดี๋ยวเด้งออกอีก
เราเราก็ลองร้องร้องเพลงไม่ได้
เข้านะครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ Super Thanks เราต้องไป
แล้วกลับไปกินที่บ้านเนาะ แต่นั่นนั่นเลยไม่เข้ากล้องไม่เข้ากล้อง
สร้างขึ้นมาใหม่ ตอนนี้มัน
ต้องไปเปิดเหรอ
เออเห็นพี่เกดบอกสงสัยต้องไปทำ
เออเมื่อกี้เห็นเขาบอกอยู่ในช่อง
เออแล้วไปเปิด อ๋อ
พอแล้ว แต่เขาพิมพ์มาบอก
อ่ะนี่
เออ
อันนี้คือกระตั้งก่อนครับ โอเค ดูนะครับว่าแนนนี่ต้องแบบ เดนทิสแบบ
กินจนกระเพาะกรอบแล้วตอนเนี้ย
กินแล้วก็
อ่ะกรอบ กรอบแล้วค่ะ กรอบแล้วค่ะ
อันนี้คือเสียงกรอบเหรอเสียงอ๋อเสียงกรอบ
เออ ร้านร้านจะพังอะเพื่อน
เสียงกรอบ
ไม่ใช่วันนั้นที่เราขยับไว้ได้ไงอะไรนะถุงพลาสติกเหรอ เราเราเราตอนกิน
ทำไงวะเมื่อกี้ไม่เหมือนทำไม
ไม่วันนั้นเราใช้ขวดเลยไงอ๋อหมดแล้วเหรอขวดน้ำ
อ๋อเออขวดขวดน้ำ
ยัง
แล้วต่อมาไปต่อมา ไปแล้วต่อไปทาง
แต่ว่า สรุปเลยคือไม่ต้องพูดเยอะคืออร่อย
เต้น
จงเหมือนจะจืดมัน กิน
เปิดเพลง
มันมีแต่น้ำแข็ง
งั้นผมขอลาก่อนนะครับ ไอ้หมอ
ร้องเพลงก่อนต้องร้องเพลงก่อน ครับฉี่เลยครับ ลาไปด้วยบทเพลง
เสียงได้ป่ะ กินน้ำสักกึก
ไอ้เพลงรักแรกอะ
เออ
ขึ้นยังไง
ร้องไงนะ
เธอสบายดีไหมไป
มันง่ายขนาดนั้นเหรอ
เราร้องเราไม่ต้องถูกเนื้ออยู่แล้วเราเน้นจังหวะดนตรีจังหวะจะโคนของเราเอง เนื้อไม่ต้องเป๊ะ
ยังไงผลิตต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่อ่อม
จะบอกให้ใครรู้ก็ได้นี่ไง
ยัง รักและ support นะครับ ก็ ไม่ได้แบบ มาอัปเดตแฟนๆนานหรอกนะครับก็คิดถึงทุกคนนะครับอยากจะทุกคนอยากฟังเพลงใช่ไหมเดี๋ยวผมจะร้องให้ฟัง ต้องมันแบบ พี่เนี่ยนะ ไม่อะ
ไม่ใช่ อะไร อะไรวะ
อะไรบอกไปเธอสบายดีไหม สูงกว่า original ป่ะครับ
สูงไปปะ
เธอสบาย
อันนี้ก็ต่ำไป
เธอสบายดีเธอเธอสบายดีไหม
ไปเอาไว้ไปทำที่ห้องมัน
เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่
ห้องน้ำสวย
ซ้ำๆอยากรู้ว่าเพียงเธออยู่ตรงนั้น สุขใจกว่า
อ๋อ
สำลักสำลักแป้งเค้ก
สุขใจกว่าฉัน ชีวิตเธอชีวิตเธอเป็นไง
โซดาเปิดใช่ไหมเปิดแค่สอง เนมเปิด
ไม่งั้นก็เดี๋ยวเราไปเอาเลย
คิดถึงกันบ้างไหม
หนัง
ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆอ๋อชอบเพลง
เห็นปะ
ร้อง Nightbird ดีกว่าอยากฟัง Nightbird
Every day I'm feeling losing my cool
ว้าว เออเอ้ย
And every night I found it hard to get cool. Try to hustle faster and not to um,
เดี๋ยวเอา
เปลี่ยนเหรอ
ไปก่อน
ใช่เดี๋ยวมันสนิม
ไปครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเช็คก่อนหาง
บ๊ายบายก่อนสิ
มาไปแล้วไง
บ๊ายบายอีกทีบ๊ายบาย
บ๊ายบายที
ทำหน้าโมเดลก่อน ทำหน้าโมเดลก่อน ให้ cap ก่อนให้ cap
เอางี้ทำหน้าแบบเออ
มาแบบสิบช็อต
ทำหน้าเหวี่ยง ทำหน้าแบบ อะไรนะฮะ
สงสัย
ไม่มีใครเลยนะ
สงสัย
สั่งไม่ได้
เวลารับโทรศัพท์แฟนทำได้ยังไงเวลาฮัลโหลเสียงสอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไปเอามือ มันจะเอามากี่
อ่ะบอกกู๊ดไนท์แฟนก่อนนอน
มันสั้น
สวัสดีนะครับเร็ว
เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆ Hey yeah hey ยิ่งเปิดยิ่ง เนี่ย
อ่ะบ๊ายบาย
อ่ะยังไม่ยังไม่